ตอนที่มันไม่สบายนะ มันเป็นอะไรบ้างครับ
เป็นโรครากเน่าโคนเน่าท็อป เทอร่าอะไรมา มันก็ตายไปเรื่อยๆใช้ยาตัวไหนก็ไม่หายไปนี่ดู
ถดถอย ครับ
ปลูกหนาๆเพราะอะไรเผื่อเผื่อตาย
เพื่อตาย
อ๋อเผื่อตาย
อ๋อ
ทีนี้มาใช้ยาตัวนี้มันไม่ตายก็เลยหนาไป
ไม่ตายนะ
เลยเลยแน่นเลยใช่ไหม
เลยก็เยอะแน่นไปเลย
อ๋อ
กลายเป็นป่าทุเรียนไปในตัว
อ่า
เห็นพี่สอนเล่าก่อนหน้านี้ว่ามันมีแปลงหนึ่งที่เป็นแปลงที่เรียกว่าตายเป็นต้นๆไปเลย
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับแปลงที่ออกจะลาบๆหน่อย
ครับ
ใช่
แล้วนี่เป็นแปลงบนภูเขา
ครับ
ปลูกบนภูเขา
เขา
ก็มีเกือบตายเฉียดตายแล้วก็
ผม เฉียดตาย
เกลียด
มีทั้งแบบโทรมด้วยค่ะมีครบมีทุกอย่างหมด
โสมยอดด้วนไปแล้วก็มี
ใช่
เลยมีครบหมดเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่
ซื้อมาหนึ่งคู่เอาไปลองแปลงที่บ้านที่ว่าจะตายแล้วทั้งแปลง พอว่าภรรยาแกลองฟื้นแกต่อมาลองอีกสองแปลง
แล้วเอาสองแปลงที่เหลือก็มาลองด้วย
ลองด้วย
แล้วก็เป็นไงครับประสบความสำเร็จไหมพี่สอนตอนนั้น
ก็ คิดว่าประสบความสำเร็จมากครับ
ในคู่แรกเลย
ครับ
คู่หูคู่แรกเลย
คู่แรกๆก็ยังไม่ไม่ไม่สำเร็จเท่าไหร่
อืม
อ๋อ
หลังๆมาก็สั่งมาเป็นลังก็ สบายเลยครับ
จากซื้อสองคู่และสั่งททีลัง
อืม
เหรอครับ
ครับ
ที่สองสั่งมาลังหนึ่งครั้งที่สามสามลัง
ชุด สามลัง
อืม
ครับ
อืมเพิ่มปริมาณ
หืม เพิ่มปริมาณ
ตอนนั้นต้นมันเป็นยังไงครับต้นทุเรียนเราอายุกี่ปีครับที่แปลงนู้นนะที่ว่าต้นมันโทรมเจียนตายเจียนอยู่นะฮะ
แปลงแปลงแปลงนู้นเหรอ
ฮะ
มันก็ สิบกว่าปีนั่นแหละตอนนั้น
อืม
จะยี่สิบแล้วแต่
จะยี่สิบ
อืม
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่โทรม
ครับโตมาก
อยาก
ก็คือต้นแตกต้นเป็นแผลเป็นน้ำเป็นน้ำเยิ้มแล้วก็มันจะแห้งครึ่งต้น
อืมอืม
ครับ
แล้วก็ใบร่วงใบจะไม่มี
อืม
มันจะตายแล้วก็พอว่าแกผสมเสร็จแล้วแปลงนี้ แกได้ลองมาแล้วแปลงนี้กำลังเป็นลูกเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ต้นแรกคือต้นนี้ครับ
อ่า
นี่นะฮะ
ต้นนี้ครับคือเป็นท็อปนั่นนะยังมีหลักฐานอยู่ครับ
อ่า
อ้าวนั่นก็ลายลายอยู่นั่นน่ะ
เป็นท็อปอ่านั่นแหละ และเป็นท็อปตีนหมาอยู่ที่กิ่งนั้นหนึ่งลูก
แกแกมาเจอพอดี
ผม ผมมาเห็นปั๊บผมบอกพี่สอนต้องตัดทิ้งนะลูกนี้ถ้าไม่ตัดทิ้งคือลามทั้งแปลง
แกบอก
อ่า
อืม
พี่สอนแกก็ขึ้นไปตัดทิ้งแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นท็อปไม่เกิดเลยแปลงนี้ไม่มีท็อปเลยใช่
อ๋อ
แสดงว่าเราต้องหมั่นสังเกตนะคะเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับใช่
อืม
เป็นลูกเดียว
เป็นลูกเดียวเราไม่ให้เกิดมันเริ่มเกิดเป็นจุดขนาดนี้ครับผม
อ๋อ
ครับ
อ่าแล้วก็พอว่าคืนต่อไปมันจะขึ้นวันนี้เลยแล้วก็ลามทั้งกิ่งแล้วถ้าลมพัดไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นหมดเลย
โอ้ย ไอ้ละออมมาไปทางนู้นด้วย
ครับ
ก็
โอ้
มันเป็นเชื้อราไง
แต่ แต่ถ้าฝนตกเป็นน้ำย้อยหรือว่าลูกกิ้งลงมาจากต้นนี้ก็นู่นแล้วถึงริมแดนเลย ทีนี้คู่หูของเรามันเก่งตรงไหนรู้ไหมทำให้ต้นเนี่ยแข็งแรงใบแข็งแรงสมบูรณ์เปลือกแข็งแรงโรคชนิดนี้เลยจึงไม่เกิดในที่ที่นี้
อืม
อ๋อ
อืม
พี่สอนเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ไหมครับ
เปลี่ยนมากครับ ดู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 ต้น
เอาไอ้ต้นโสมก่อน
อ่าเริ่มตั้งแต่
อ่า
ไม่ไม่ต้องพูดมาก
ใบ เมื่อก่อนใบก็ไม่ใช่แบบนี้
ไม่มันยังไม่ได้
ครับไม่เหมือนไม่เหมือนนี้
คือวันนี้ที่เรามาดูเนี่ยคือใบทุเรียนเนี่ยคือเป็นเขียวเข้มนะคะแล้ว
เขียวเข้ม
ครับครับครับ
ก็ใบใหญ่มาก
ใบหนา
ใบใหญ่
ใบใหญ่ใบหนา
ครับ
นะคะแล้วก็ใต้ใบท้องใบอะค่ะ
สะอาด
ก็สะอาดนะคะเมื่อกี้ที่ที่เราเดินดูนะคะคือคือสวยอะต้องบอกว่าคือใบใหญ่นั่นหมายถึงการสะสมอาหารเขา
อืม ใช่ครับ สวย
ครับ
เหมือนครัวนะคะอาจารย์
อ่า
ครับเหมือนลงครัวมันเป็นหม้อ
ใช่ค่ะเป็น
คืออีกเรื่องอีกเรื่องให้สังเกตเลยครับช่วงนี้มันจะหนาวกลางคืนพอมากลางวันจะโดนแดดที่ต้นมันจะออกน้ำแต่ในแปลงของพี่สอนนี่ไม่มีเลยครับ
อ๋อ
มันเก่งจริงๆอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
มันเก่งจริงๆยอมรับว่ามันเก่งแปลงนี้ไม่ได้วางสาร
ไม่ได้วางสาร
ไม่ได้ไม่ได้ว่า
อ่าใช้ธรรมชาติแปลงนี้
เลยอ๋อธรรมชาติตอนนี้ก็กำลังออกดอกอาจารย์หอม
ครับ
ดอกอะไร
ไปทั้งสวนเลยเนี่ยเอาตลบอบอวนเลยค่ะ
ครับ
แล้วเราเราดูนะเข้ามาในสวนนะ ลมพัดมานะ เราได้กลิ่นความเป็นธรรมชาติอะ
อืมได้กลิ่นหอมเนาะ
ใช่
ครับ
ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นเคมี
ไม่ได้กลิ่นเคมี
ค่ะ
และ
และสำคัญก็คือว่าเออผมถามพี่สอนนิดนึง แล้วตอนที่ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงจากพ่นไปครั้งแรกนะกี่วัน
ชัดที่สุดผม
อะไร
ตอนนั้น
ครับ
พูดกับแฟนแกว่าอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
เปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ
อืม
ครับเปลี่ยน
อ๋อเรามาคุยกันแล้วเปลี่ยนเลย
ครับ
มันมีใบแตกออกมา
อืม
ครับ
แล้วก็
ใบหนา
ลักษณะใบมันเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะสีของ
ใบหนาขึ้น
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะว่าใบมันจะมันเมื่อก่อนอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใบหรือเปลี่ยนเลย ค่ะ
พอพอฉีดไปอาทิตย์หนึ่งแกสังเกตแล้วแกสั่งให้ผม
อื
สั่งเลยสั่งที่เป็นลัง
ม
สั่งมาเป็นลัง
อื
และที่สำคัญนะตอนนี้เวลานี้เที่ยง
ม
ปกติใบมันจะห่อหมดเหี่ยวไม่สู้แดดนี่สู้ตั้งเลยไม่กลัวเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเย็นก็ไม่เฉา
อ๋อ
ใบ
เรารู้ไหมว่ามันมีมันมีผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ใช่เคมีแต่ว่า เรารู้ไหมครับมันมีคนมาเสนอเราเยอะไหม
มีตัวอื่นก็ไม่ได้ผล พอมา
คือลองมาลองมาเยอะแล้ว
ลองมาหมดครับตัวไหนก็ลอง
อ๋อ
ก่อนหน้านี้
เกษตร
ครับ
ก่อนหน้าจะเข้าหูเข้ามาในนี้มันมีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
อ่าใช้ปีแรกดีมากเขาไม่เป็นอะไรกันเลยพอปีที่สองต้นเขาเยอะหมดเลยเพราะมันมีกากน้ำตาลอยู่ใน
อืม อืม
รู้สึกว่าในในนี้จะตาย
อ๋อ
ช่วงนั้นจะตายมาก
อ๋อ
ทีนี้ก็คนก็ถอยเลิก หันไปกับเอาเคมีเหมือนเดิมใช้ระบบยาสีแดงๆมาทาต้น
อ๋อ พี่สอนก็เคยเอากลุ่มเหล่านี้มาใช้เหมือนกัน
อืม
ครับผม
แต่เป็นดีอยู่ปีเดียว
ปีเดียว
ค่ะ
พอปีต่อมา
เกิดทันที
เกิดเหมือนเดิม
ครับ
ทุกอย่างกลับมา
ครับ
และหนักกว่าเดิมหรือเปล่าฮะ
หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิม
กว่าเดิม
ซีกเป็นซีกแล้วก็พี่สอนไปซื้อยาพวกฆ่าหนอนไอ้ฆ่าราตัวนี้แพงกว่าเดิม
อืม
เพราะมันต้องใช้มากกว่าเดิม
ทำไมล่ะฮะ อ๋อต้องอัพเข้าไป
ใช่
เหตุผลที่ต้อง double เพราะว่ามันดื้อไปแล้ว
มันดื้อ
ใช่ไหม
เอาไม่อยู่
ใช่มันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
มันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ต้อง double เข้าไป
อืม